การเยือนศรีลังกาของนายกเศรษฐาก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ทั้งสองชาติเห็นโอกาสในการลงทุนร่วมกันค่ะ เล็งให้ภาคเอกชน ปตท. บริษัทพลังงานไทย ไปลงทุนเทคโนโลยีพลังงานสะอาดนะคะ จากการที่ท่านนายกเศรษฐาค่ะ ได้เดินทางเข้าพบปะหารือแบบ Four Eyes กับนายรานิล วิกรมสิงเห ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกานะคะ ก็มีข้อสรุปในด้านต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยวนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจค่ะ ไทยและศรีลังกาเองสามารถบรรลุความต้องการการค้าเสรีไทยศรีลังกา เชื่อมั่นว่าความตกลงนี้นะคะ จะมีส่วนสำคัญในการเพิ่มพูนการค้า และก็การลงทุนระหว่างกันค่ะ ส่วนทางด้านการท่องเที่ยว การบินไทยจะกลับมาให้บริการเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ ระหว่างกรุงเทพกับโคลัมโบ ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ยินดีต่อการลงนามในความตกลงด้วยบริการเดินอากาศ ก็ถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญของทั้งสองประเทศค่ะ จะสามารถช่วยส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการเชื่อมโยง การท่องเที่ยว โลจิสติกส์ แล้วก็การยกเว้นวีซ่านะคะ มาดูทางด้านความร่วมมือในกรอบพหุภาคีกันบ้างค่ะ ไทยในฐานะประธานบิมสเทคนะคะ พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำบิมสเทคครั้งที่ 6 ในปีนี้ โดยการลงนามในความตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านการขนส่งทางทะเล ก็จะสามารถช่วยส่งเสริมความเชื่อมโยงทางทะเลในระดับภูมิภาค สร้างความเข้มแข็งให้กับห่วงโซ่อุปทาน ตลอดจนสนับสนุนโอกาสการค้าและก็การลงทุนใหม่ จากเขตการค้าเสรีไทยศรีลังกานะคะ ด้านการลงทุน ไทยก็มีเป้าหมายที่จะเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ด้วยโครงการแลนด์บริดจ์ โดยไทยและศรีลังกาสามารถร่วมมือกันในการเสริมสร้างความเชื่อมโยง แล้วก็โครงสร้างผ่านโครงการแลนด์บริดจ์ของไทย และท่าเรือโคลัมโบของศรีลังกา และสุดท้ายคือด้านการพัฒนานะคะ ไทยจะสนับสนุนการสร้างขีดความสามารถ และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของศรีลังกา โดยเฉพาะในภาคเกษตรกรรมแล้วก็การประมงค่ะ และก็ยินดีที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำเร็จของการแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญในด้านการเพาะเลี้ยงปลาการ์ตูน และก็โครงการด้านสวัสดิภาพและถิ่นที่อยู่ของช้างระหว่างกันด้วยนะคะ